ป๊าป๊าโชว์นะป๊าป๊าไกด์นะ วิกิพีเดียนะ30 ปี โอเค ดูป๊าป๊า บี one by one นิ้วจับไม่ได้ one by one โอเคเย่อันนั้นก่อนใช่เหรอขาเมื่อกี้ คุณที่โค้ชมีปัญหาจริงหรือเปล่า
Believe QB.
Please don't do this. Like, relax, relax.
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าวันนี้จะมาถึงจนได้นะฮะ วันที่ลูกสาวสุดที่รักของผมนะครับ ได้มาเป็นนะฮะพรีเซนเตอร์ Mister DIY นะ ครับแล้วก็ เมียสาวของผม ตื่นเต้นนะครับ
Believe your hand.
วันนี้เธอมาเป็น acting coach
Point up. Because they'll put some pictures there.
นะฮะ ไม่สนใจทีมงานแล้วนะฮะเด่นอยู่คนเดียวเลยนะฮะเมียผมนะ
Okay, your eye, take care of your eye.
ครับ
等一下我们可以
ตกงานเลยนะฮะวันนี้ตกงานแล้ว
吃呀。
ตกงานเลยนะฮะ เอลซี่จ๋า
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อโทษฮะโทษฮะอ๋อโทษ อ๋อโอเคครับ โอ้ยโทษฮะโทษฮะโทษฮะทักผิดคนฮะ
เห็นคนสวยไม่ได้เลย
แม่
เห็นคนสวยสาวๆไม่ได้เลย
จะไปรักใครได้ล่ะ รักเมียนี่แหละครับ
เป็นสเปคเขาเลยผมยาวหอม
รักเมียนี่แหละครับหยอกครับหยอกครับ
ขายาวเนี่ยเห็นคนสวยไม่ได้เลยเนี่ย
นะครับ นะฮะ
ป๊าป๊าโชว์นะป๊าป๊าไกด์นะ วิกิพีเดียนะ30 ปี โอเค ดูป๊าป๊า บี one by one นิ้วจับไม่ได้ one by one โอเคเย่อันนั้นก่อนใช่เหรอขาเมื่อกี้ คุณที่โค้ชมีปัญหาจริงหรือเปล่า ปวดหัววิกิพีเดีย30 ปี
พี่ว่าเด็กคนนี้โตขึ้นไปแล้วอะฮะพอจะมีแววไหมฮะ
ครับ มีแววครับ
เป็นนางแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่
ได้สบายแล้วเพราะ
นะฮะ
พ่อทำมาดีครับ
อ๋อคือพ่อสอนมาดี
ทำแบบสอนมาดี
นะครับ
ได้พ่อครับ
ได้พ่อสนเหมือนพ่อ
สนเหมือนพ่อครับเด็กต้องซนครับเด็กต้องซน
เด็กเดี๋ยวสนนะฮะ
ถึงฉลาด
อ่ะถ้าเกิดว่าถ่ายไปแล้วเนี่ยจับถ่ายแบบไปอยู่อ่ะแล้วน้องมาดื้อๆอย่างเงี้ยคิดอยากจะทำอะไรกับน้องบีลีฟบ้างครับผมเตะรวบขาไหมครับ
ไม่รวบครับไม่รวบไม่รวบ ถ้าเตะพ่อก่อนครับ
ไอ้ห่า ขอบคุณนะครับทีมงาน มืออาชีพน่ารักจริงๆเลยวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะฮะที่ผมนะครับมาได้พบกับบุคคลสำคัญ ในวงการภาพถ่าย นะฮะตากล้อง
ตาม
นี่คือพี่ชุบนั่นเอง นะฮะ
พี่ตั๊กต้องไปตามไอจี
เจ้าของสตูดิโอนะฮะอะไรฮะตามไอจีตามแล้วพี่แล้วก็โดนปิดไป2 รอบไหมฮะ
รู้จริงรู้จริง
นี่นะฮะพี่ชุบนะฮะเจ้าของสตูดิโอนะฮะชุบชีวิตนะครับอยู่ตรงทาวน์อินทาวน์นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยพี่ชุบนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้น CG ไว้ให้นะฮะติดต่อถ่ายแบบนะฮะสตูยินดีโอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากด้วยนะฮะกับมิสเตอร์ DIY นะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะฮะสนใจจะไปซื้อของกันได้เลยนะครับราคาถูกแล้วก็ของดีกันด้วยนะครับที่มิสเตอร์ DIY บ๊ายบาย